กระดูกคอเนี่ยมันมีการยืดตัวขึ้นแล้วแล้ว
ครับคุณหมอสุวัสดิ์แนะนำตัวก่อนนะฮะแนะนำตัว
ครับเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศรีรัตน์ครับ
อ๋อโอเค
วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการบริหารต้นคอนะครับ
โอเคครับครับ
ที่แก้เรื่องของการปวดคอหรือออฟฟิศซินโดรมหรือว่าชามือ
ครับครับ ได้เลย
นะครับแล้วก็ท่าแรกนะครับก็คือการเอามือวางที่ ศีรษะอย่างนี้นะครับ
ประสาน
นะครับแล้วก็หายใจเข้าแล้วรู้สึกว่าเรามีการดึง รู้สึกว่าเราดึงศีรษะเราขึ้นไปจินตนาการขึ้นไปแล้วหายใจเข้าลึกๆนะครับ ยกมือขึ้นช้าๆนะครับแล้วก็ ค้างไว้นะครับเท่าที่เราจะค้างได้ หายใจออกเอาลงมือเอามือลงช้าๆนะครับเอามาพักที่ศีรษะของเรานะครับ หายใจเข้าใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเราดึงศีรษะเราขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ค้างไว้นะ
คุณหมอคุณหมอไม่หันหน้าฝั่งนี้หรอครับ
ครับ ครับค้างไว้นะครับ
<laughs> อ่าครับครับครับ
แล้วก็เอามือพัก ลงมาแล้วพักที่ศีรษะ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับหายใจเข้าลึกๆ ขึ้นช้าๆค้างไว้นะครับ จะจะรู้สึกถึงลมที่มันวิ่งอยู่ในเส้นคอเราได้
อืม
ค่อยๆลง
ครับ
ทำอย่างนี้นะครับประมาณประมาณสิบครั้ง
โอ
นะครับแล้วเราก็พักแขนนะครับแล้วเราก็จะเริ่มท่าที่สองครับ
้ โอเคจบอันนี้จบท่าหนึ่งแล้วนะฮะ
ท่าที่สองก็เป็น ท่าที่สองก็เอามือวางไว้เหมือนเดิม
โอเคครับ
นะครับ แต่ว่าให้เอาเอาแขนเนี่ยที่มันห่ออยู่เนี่ยให้มันเอาเอาสะบักมาชิดกัน นะครับดูจากข้างหลังนะครับหายใจเข้าเหมือนกัน
อืม หายใจเข้าเอาสะบักชิดหลังนะครับ
ครับแล้วก็หายใจออกแล้วก็ผ่อนลงมาเบาๆ
อ๋อครับครับ
แล้วครูอะเจ็บหัวไหล่
หายใจเข้านะครับ ชิด
ดันมาด้านหลังนะครับอืมครับ
ดันมาข้างหลัง แล้วก็ออก
ของครูเนี่ยนะเป็นคนที่พยายามดูแลสุขภาพมาก
ครับ ทำอย่างนี้สิบครั้งเหมือนกัน
อ๋อท่านี้สิบครั้งกันนะครับโอเค
ครับ ท่าที่สามเนี่ยเป็นท่าที่เราใช้บริหารข้อต่อหัวไหล่แล้วก็สะบักแล้วก็เส้นคอนะครับก็คือท่าเขาเรียกว่าท่าหวีผมหรือท่าเสยผมนะครับ
อ๋อ
ก็คือเราจะใช้มือขวาเนี่ยให้หันให้หันไปทางซ้าย
ครับ ต้องมีอุปกรณ์ประกอบไหมครับ
นะครับแล้วเราก็เอามือเนี่ยคล้ายๆเอ่ออย่าออกแรงมากนะครับให้มืออ่อนๆนะครับแล้วก็หมุนรอบศีรษะ คล้ายๆเราเนี่ย เรากำลังเสยผมอย่างนี้นะครับ
อืม
เสยผม
นี้เราถือหวีดีไหมครับหมอถือหวีไปด้วย
ครับ ครับ <laughs> มือนี่อ่อนๆนะครับแล้วรู้สึกว่าเอ่อทำท่านี้แล้วก็เส้นตรงนี้จะตึงๆนิดๆนะครับมือขวาหันทางซ้าย ท่าเสย
มือขวาหันทางซ้ายครับ
ครับ แล้วก็
หันหน้าทางซ้าย
หายใจหนึ่งรอบนี่คือหนึ่งรอบการหายใจเอาหายใจเข้าไปร่วมด้วยนะครับมันจะได้รู้สึกถึงลมที่วิ่งผ่าน
หายใจด้วยนะครับ
อันนี้หนึ่งรอบการหายใจ ทำอย่างนี้ประมาณสิบครั้งเหมือนกัน เปลี่ยนข้าง
โอเค
มือซ้ายหันทางขวา
มือซ้ายหันทางขวา
ครับบางทีดังกึกเลยนะครับเส้นเราเริ่มยืดมันก็ยืดเส้นคอขึ้นไป แล้วก็ข้อต่อหัวไหล่สะบักจะถูกการเคลื่อนไหวแล้วก็ทำให้เกิดการยืดตัว
อืม
ทำอย่างนี้สิบครั้งหนึ่งรอบการหายใจ
ครับ ตอนทำนี่ควรจะยืนหรือเอ่อนั่งได้ไหมคุณหมอ
นั่งก็ได้แต่ยืนดีกว่า
นั่งได้ ยืนดีกว่านะครับ
นะอันนี้ทำสิบครั้งแล้วท่าสุดท้ายคนเราเนี่ยบางทีมันล้างกันหมดแล้วเราชอบเขียนหนังสือเล่นคอมหรืออะไรเงี้ยกล้ามเนื้อมัดข้างหน้านี่มันจะรัด กล้ามเนื้อเราในร่างกายมันร้อยร้อยต่อกันเพราะนั้นมันรัดมันก็รัดคอคอเราก็จะกดลงมาเพราะนั้นท่าต่อไปคือการขยายหรือว่าการบริหารกล้ามเนื้อตรงนี้แล้วก็
อืม
การบริหารหัวไหล่
ครับครับ
หายใจเข้าแล้วก็หมุนไหล่กลับมาข้างหลัง
หมุนไหล่กลับมาข้างหลังครับ อืม
ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
สี่ท่านะครับสี่ท่านี้เป็นสี่ท่าที่จะทำให้กล้ามเนื้อข้อต่อหัวไหล่และสะบักเนี่ยเกิดการคลายตัวทำทุกวันทุกวันเนี่ยกระดูกคอแล้วก็กล้ามเนื้อที่ดูที่อยู่ที่คอเนี่ยจะแข็งแรง
ครับ ครับท่าละสิบครั้งนะครับ
ประมาณสิบครั้งหรือว่าบวกลบได้แล้วแต่กำลังครับ
ได้ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ